หาแดกอันนี้ก็ วางปลาพี่น้องเอ้ย
อ๋อบังเด้
วางปูวางปลาบางลำก็ต้มอยู่เนาะ ลำกำลังต้มอยู่ ควันฟุ้งอยู่พี่น้องเอ้ยการทำมากิน <laughs> ทำอยู่ที่คำแล้วพี่น้องเอ้ย เรือโยกเยกโยกเยก ทำอวนจริงจังพี่น้องเอ้ยแต่เมื่อเช้านี้ เรามาต้มควันฟุ้งกัน ต้มอยู่ลำนะต้มอยู่น้องควันปุ้ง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  ลำก็หาอยู่ เรานี่ก็ได้สามร้อยนี่วันนี้วางเสร็จเงี้ยเมื่อกี้เนี่ย วางเสร็จได้สามร้อยกว่าถ่ายเนี่ย วางวงเดียวพี่น้องเอ้ยสามร้อย
ว่างบุ้งอ่ะ ในวันนี้บุ้ง
วางหนึ่งวงสามร้อยกว่าถ่าย สามร้อยพี่น้องไอ้ชิงช่างกระตะเราวันนี้ได้ลูก เลย มืด แจ้ง เห็นไม่แจ้ง
ต้องปิดยาพอได้เยอะตรงเนี้ย ทิ้งอันนี้ได้ด้วยต้องปิดยาป่ะ ที่นั่นเอามาเยอะป่ะวะ
สามร้อยหกสิบกว่าถ่าย เนี่ยเพื่อนวางนะ วางวางกันอยู่ เราชมเมืองเราดีกว่าวันนี้
ยังอยู่ยังยินดีป่ะวะ ยังนี้ต้อง ว่าจะมีแจ็คก็เลยเย็นดิ
มืดแรงอันนี้ใช่
ไม่ได้
ใช่อยู่มืดวะเนี่ยนี่เห็น
อะไร
วันเห็นวันขึ้นเห็นมืดแรง
ไม่รู้ อะไรเบอร์อะไรไม่รู้
เออ ชูปลาเนี่ยสามร้อยถ่ายนี่ปลาชิงช่างอันนี้ เออ ขอสวัสดีไว้ก่อนนะครับช่องทำมาหาแดกสวัสดีครับ
ยาฮู